สุดอันตราย สาวเก็บแมงดาถ้วยในป่าชายเลนมาเผากิน พิษออกฤทธิ์หามส่งโรงพยาบาลแล้ว แต่ปล่อยให้กลับบ้านจนสิ้นใจ 5 ตุลาคม 2563 ผู้สื่อข่าวจังหวัดภูเก็ตรายงานว่า เกิดเหตุคนกินแมงดาทะเลจนเสียชีวิต โดยนางสมใจกิ่งวงศา อายุ 64 ปี เปิดเผยว่าตนเป็นมารดาของนางสาววันธนา พุทธช่ออายุ 46 ปีผู้เสียชีวิต เหตุเกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ตายออกไปหาหอยในบริเวณป่าชายเลน ซอยกิ่งแก้ว ตำบลรัชดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ได้เจอแมงดาทะเล 3 ตัวนำกลับมาที่บ้านเพื่อปรุงเป็นอาหาร ซึ่งผู้ตายได้เอาแมงดาทะเลมาเผาสดๆตัวหนึ่ง และกินเข้าไปสักพักเริ่มมีอาการอาเจียน เดินเซ มึนศีรษะ จึงได้รีบนำส่งโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต หรืออบจ.ภูเก็ตนั่นเอง เนื่องจากผู้ตายมีอาการค่อนข้างหนัก และผู้ตายเคยรักษาตัวโรคจิตเวชที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ทางโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ตจึงให้ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต นางสมใจเล่าไปพร้อมน้ำตาคลอเบ้าว่าเหตุการณ์ที่โรงพยาบาลรู้สึกเสียใจว่าทำไมลูกซึ่งมีอาการหนัก บอกแล้วว่ากินแมงดามีพิษเข้าไป ทำไมไม่ทำเรื่องส่งต่อที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ทำไมให้พากันไปหาโรงพยาบาลเอง รอบอบจ.ภูเก็ตทั้งที่อาการโคม่า ทำไมให้พากันไปเองที่โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ทั้งที่อาการโคม่าเมื่อออกจากโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ทางครอบครัวได้พาบุตรสาวไปแวะพักที่บ้าน ปรากฏว่าเมื่อถึงบ้าน ผู้ตายมีอาการตัวเขียว มือเขียวขึ้นมาจึงโทรเรียก 1669 เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงทำการปั๊มหัวใจ ต่อมาผู้ตายได้สิ้นใจ เจ้าหน้าที่จึงนำร่างผู้ตายส่งโรงพยาบาลวชิระภูเก็ต แพทย์ชันสูตรศพพลิกศพยืนยันว่าเสียชีวิตจากพิษแมงดาทะเล ได้ตั้งศพไว้ที่สำนักสงฆ์กิ่งแก้ว และฌาปนกิจศพที่วัดถาวรคุณาราม หรือวัดแสนสุข ด้านนายสอนวงศาลาผู้ชำนาญเรื่องสัตว์ทะเลกล่าวว่า จากเห็น สัตว์ทะเลในรูปพบว่าเป็นแมงดาถ้วยอยู่ตามป่าชายเลน ตัวไม่ใหญ่ ปลายหางมีขนทั้งสองข้าง มีพิษร้ายแรง ประชาชนที่จะไปหาแมงดามารับประทานขอเตือนว่าแมงดาถ้วยมีพิษ และอันตรายมากไม่ควรนำมารับประทาน ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยโพสต์ สวัสดีครับ